โครงการ Good Work for Good Life 1 เขต 1 สำนัก เนื่องจากกรมบัญชีกลางมีแนวคิดเรื่อง partner เพื่อให้สำนักงานคลังเขตสนับสนุนภารกิจของสำนักต่างๆในส่วนกลาง เพื่อให้การบริหารงานเป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ สำนักงานคลังเขต 3 เลือกสำนักบริหารการรับจ่ายเงินภาครัฐเป็น partner โดยเลือกภารกิจด้านการเบิกจ่ายเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญ เป้าหมายคือผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบของสำนักงานคลังเขต 3 รวม 8 จังหวัด เพื่อแก้ไขการเบิกเงินเกินสิทธิ์ เพื่อปรับปรุงฐานข้อมูลในระบบ e-pension และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญ ทั้งนี้โครงการ Good Work for Good Life ประกอบด้วย 3 กิจกรรมได้แก่ กิจกรรมที่ 1 ปรับปรุงฐานข้อมูลบำนาญสมาชิกกบข. Undo จากจำนวนผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญทั่วประเทศ 510,585 ราย ในส่วนภูมิภาคมีจำนวนทั้งสิ้น 363,650 ราย คิดเป็นร้อยละ 71 ซึ่งมีผู้ที่เป็นสมาชิกกบข.จำนวน 301,917 ราย แต่ฐานข้อมูลไม่สมบูรณ์ เช่น ไม่มีวันเริ่มนับเวลาราชการ ไม่มีวันที่ออกจากราชการ ไม่มีเงินเดือนเดือนสุดท้ายของผู้รับบำนาญ อยู่ในเขตพื้นที่เขต 3 จำนวน 171 ราย จำเป็นต้องค้นหาหลักฐานให้สมบูรณ์ เพื่อเตรียมฐานข้อมูลสำหรับผู้รับบำนาญสมาชิกกบข.ที่ประสงค์กลับไปใช้บำนาญตามพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการ พุทธศักราช 2494 ให้มีความสมบูรณ์ ครบถ้วน เพื่อเตรียมรองรับการใช้สิทธิสมัคร Undo เมื่อกฎหมายประกาศใช้ จากกิจกรรมนี้มีความสำเร็จ 92.4 กิจกรรมที่ 2 การประชาสัมพันธ์และสำรวจข้อมูลผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญที่กลับเข้ารับราชการ หรือพนักงานส่วนท้องถิ่นอยู่ในปัจจุบัน เพื่อปรับปรุงฐานข้อมูลเกี่ยวกับการจ่ายเบี้ยหวัดบำนาญสำหรับผู้ที่กลับเข้ารับราชการเป็นข้าราชการหรือพนักงานท้องถิ่นในปัจจุบันให้ถูกต้อง ผลการดำเนินการกิจกรรมนี้มีความสำเร็จ 94.5% ในจำนวนนี้มีจำนวน 48 ราย ซึ่งเบิกเงินเกินสิทธิ์เป็นเงิน 38.73 ล้านบาท สำนักงานคลังเขต 3 จึงรายงานสำนักบริหารการรับจ่ายเงินภาครัฐ หรือสรจ.เพื่อแจ้งหน่วยเบิกเบี้ยหวัดบำนาญเรียกเงินคืนคลังทันที และเร่งประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติที่ถูกต้อง รวมทั้งกำชับให้ตรวจสอบอย่างละเอียด เพื่อไม่ให้เบิกเงินเกินสิทธิ์อีก กิจกรรมที่ 3 การสร้างความสัมพันธ์กับผู้รับบำนาญในส่วนภูมิภาค สำนักงานคลังเขต 3 และสำนักงานคลังจังหวัดในเขต ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนสร้างความสัมพันธ์อันดีกับผู้สูงอายุ โดยเน้นที่อายุ 90 ปีขึ้นไป ให้มีความรู้ ความเข้าใจ มอบของขวัญ และประเมินสภาพความเป็นอยู่ ผลการดำเนินการกิจกรรมนี้ ความสำเร็จคิดเป็น 100% พบว่าย้ายไปอยู่นอกพื้นที่ 13 ราย เสียชีวิต 34 ราย สรจ.จ่ายเงินเกินสิทธิ์ต้องเรียกคืนทั้งสิ้น 383,534.47 บาท สรุปโครงการ Good Work for Good Life จากโครงการนี้ทำให้มีฐานข้อมูลที่ถูกต้อง ครบถ้วน พร้อมการให้บริการสำหรับผู้สมัครเข้าโครงการ อันดูและยังนำประโยชน์ในการวางแผนสวัสดิการและค่าตอบแทน ป้องกันการเบิกเงินเกินสิทธิ์เพื่อสร้างความอบอุ่นใจในการเอาใจใส่และความสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้รับบำนาญตลอดจนรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะจากผู้รับบำนาญ ทั้งหมดนี้เป็นความมุ่งมั่นตั้งใจของคู่ partner เพื่อมอบสวัสดิการและความประทับใจ ซึ่งในอนาคตเราจะนำพากรมบัญชีกลางไปสู่คุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐที่โดดเด่นในการเป็นผู้ให้บริการที่ดีสืบต่อไป ดังคำขวัญที่ว่าบำเหน็จที่ท่านสร้างบำนาญที่ท่านได้รับ คือคุณงามความดีที่ข้าราชการสร้างแก่แผ่นดินไทย
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรีจะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
เมื่อเราถวายปฏิญาณคำสัตย์สิ่งมีค่าและภาคภูมิใจของเราคือการนำเอาคำนั้นไปปฏิบัติ เพื่อถวายแด่พ่อหลวงตามรอยพระยุคลบาท จะมุ่งมั่นรับใช้ประชาชนและแก้ไขปัญหาของชาติเต็มกำลังและความสามารถที่มี ให้สมกับที่เกิดมาแล้วเป็นข้าราชบริพารเพราะเกียรติยศที่เราได้สวมเครื่องแบบสีกากีคือการได้ตอบแทนแผ่นดินด้วยคำว่าบริการเราคือข้าราชการ
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน